สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวผัดนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ หั่นผักหอมครับ เครื่อง เคียงนะครับ หั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ทำทานแบบครอบครัวใหญ่นะครับ ทานทีนี่ห้าหกคนนะครับทำเยอะ แล้วก็ใส่ผักหอมเยอะหน่อยนะฮะ เอาไว้เติมสีสันนะครับ ทำสีสันให้มันน่ากิน แล้วก็มาทุบกระเทียมนะครับ ทุบแต่ผมจะไม่สับนะครับ ทุบอย่างเดียวเลย ทุบทุบทุบแล้วก็ มาใส่ถ้วยไว้นะครับ อ้าวเสร็จแล้ว ทุบเหมือนกดไข่นะครับ <laughs> เทน้ำมันใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ใส่กระทะใบใหญ่นะครับ เทน้ำมันลงไปแล้วก็กระเทียมครับ กระเทียมทุบ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะครับ เวลาผัดข้าวผัดนี่กินแบบใหญ่ๆนี่ก็ต้อง กระทะใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะครับ หกฟองนะครับ ไข่ไก่หกฟองแล้วก็ข้าวนะครับ เทลงไปเลย ข้าวหม้อหนึ่งนะฮะ ประมาณโลหนึ่งได้ อ่า แล้วก็เราก็บี้ข้าวนะ ผสมให้กับไข่นะ เอาแบบง่ายๆแล้วฮะ ตามชอบนะครับ บี้บี้นะครับเนื้อไข่นี่เยอะมากนะครับ ได้โปรตีนด้วยนะครับ โคลนโคลนนะครับ บี้ให้มันแตกนะครับ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงครับ ผงชูรสครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดผัดผัด ก็อย่าลืมนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะ อ่า เติมสีสันนะไข่น้อยนะ <laughs> ซีอิ๊วดำด้วยนะ ผัดเยอะอย่างเงี้ยต้องใส่ด้วยนะฮะ อืมสีสันน่ากินมากนะ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสีข้าวจะเปลี่ยนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย คลุกเคล้านะครับ ข้าวนี่ก็อยาก แฉะนิดนึงนะ อ่า ใช้วิธีหุงแบบโบราณนะครับ ไม่มีหม้อหุงข้าวก็เลยหุงแบบโบราณหุงแบบหม้อนะครับ ทุบไปอีกหนึ่งทีนะครับ อืม อ่า เสร็จแล้วเติมต้นหอมลงไปนะครับ แต่งสีสันให้น่ากินนะครับ กินแบบเยอะแน่ คนที่บ้านเนี่ยเยอะ ต้องกินทีนี่ต้องเป็นหม้ออย่างเงี้ยนะครับ ผัดทีเนี่ย เอาให้คุ้มค่าครับ อ่า เสร็จแล้วครับ จัดใส่จานครับ เป็นยังไงบ้างครับข้าวผัดสไตล์บ้านๆนะครับ ตามชอบนะครับ กินง่ายๆครับ สีสันน่ากินครับ